เจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ชม ขณะนี้ข้าเจ้าอยู่กับท่านกำนันตำบลแม่เจดีย์ กำนันประกิตสารพันธ์นะเจ้า สวัสดีเจ้าป้อกำนัน
สวัสดีครับ
วันนี้นำอะหยังมาปลูกร่วมกับชุมชนจิตอาสากับนายกอบต.ตำบลแม่เจดีย์เจ้านี่ชมรมกำนันผู้ใหญ่
วันนี้เอา ตะไคร้หอมนะครับมาปลูกเพื่อสำหรับ
เจ้า
เอาไปทำ โลชั่นเนาะกันยุงนะครับ เพื่อที่จะลด ในการติดไข้เลือดออกนะครับ เพื่อที่จะยุงมากัดนะครับ
โอ
นี่การไข้หอมนะครับ
้เป็นความคิดที่ดีขนาดเลยเจ้า เพราะว่าช่วงนี้ไข้เลือดออกระบาดนะคะหน้าฝนโอ้เป็นความคิดที่ดีเลิศของ
ครับ ครับไข้เลือดออกระบาดเยอะ
ท่านกำนันตำบลแม่เจดีย์เจ้า ท่านชื่ออะหยังเจ้า
ที่ประกิตสารพันครับกำนันเบิบครับ
ท่าน เจ้าโอ้เป็นความคิดที่ดีเลิศขนาดเจ้าข้าเจ้าก็นึกมาถึงค่ะท่านป้อกำนันจะคิดเรื่องนี้ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจดีย์ก็ได้นำดอกไม้นะคะต้นดอกไม้มาปลูก
ครับของไร
แต่ป้อกำนันในความคิดว่า
เนี่ย
อันนี้ช่วยเหลือชีวิตประชาชนได้นะคะ เป็นตะไคร่หอมนะเจ้า
ครับ ครับสามารถเอาไปทาเนาะทาเนื้อทาตัวกันยุงได้นะครับ
วันนี้ เจ้า เจ้าตุ๊บๆทาตัวกันยุงเข้าป่าได้นะเจ้าเนาะ
ครับ หรือจะทำสเปรย์ได้ครับผม
เจ้าถึงแม้มันจะเป็นต้นไม้ปีต่อปีเนาะค่ะแต่เขาก็ป้องกัน ยุงลายได้ดีนักขนาดเลยนะเจ้า
ครับผม
เจ้าวันนี้ปกำนันจะไปไหนต่อเจ้าเนี่ย
ไปประชุมแพ็กอุทยานครับ
เจ้า
อุทยานขุนแจครับครับ
ขอบคุณเจ้าขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะเจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ